ภูมิใจไทยเหน็บเพื่อไทยเปลี่ยนมติพรรคทุกวันความน่าเชื่อถือไม่มีแล้ว เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่พรรคภูมิใจไทยนายสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนมติทุกวันว่าพรรคเพื่อไทยสามารถทำได้เพราะเงื่อนไขเขาเปลี่ยนทุกวันเขาปรับทุกวันแล้วแต่พรรคประชาชนและแฟนคลับพรรคประชาชนตัดสินใจในการเปลี่ยนเงื่อนไขของเขาเบื้องหลังมีอะไรแอบแฝงหรือไม่แต่ในส่วนพรรคภูมิใจไทยยืนยันตั้งแต่วันแรกว่าเราทำดีที่สุดเราทำทุกอย่างตามข้อเรียกร้องของพรรคประชาชนและมีการพูดคุยกันตอนแรกข้อเรียกร้องมีสามข้อก็มีการปรับเป็นห้าข้อเราก็รับส่วนพรรคเพื่อไทยเสนอออปชั่นอื่นก็มีหลายมิติอาจจะเพื่อให้พรรคประชาชนได้ตัดสินใจถ้าคิดว่าพรรคประชาชนไม่ตัดสินใจร่วมก็จะเป็นประเด็นที่ได้เปรียบทางการเมืองเอามาต่อว่าพรรคประชาชนในอนาคตหรือไม่ก็ไม่รู้เมื่อถามว่าทำให้พรรคประชาชนไขว้เขวหรือไม่นายสิริพงษ์เผยว่าเท่าที่ตนได้ดูจากข่าวมติพรรคประชาชนก็บอกว่าเป็นมติแล้วคงไม่มีอะไรเปลี่ยนส่วนเป็นข้อได้เปรียบของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ที่พรรคประชาชนจะมองว่าพรรคเพื่อไทยลังเลนายสิริพงษ์กล่าวว่าได้เปรียบไม่ได้เปรียบไม่ใช่ประเด็นตนมองว่าพรรคประชาชนมีมติแล้วมากกว่าการเคลื่อนไหวอะไรก็ตามควรทำก่อนที่จะมีมติหากทำหลังมีมติต่อไปนี้ทุกสถาบันทางการเมืองความน่าเชื่อถือก็จะไม่เกิดขึ้นหลังจากเป็นมติแล้วกลับได้ตลอดเวลาการที่อดีตแกนนำของพรรคก้าวไกลเดิมที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่อยากให้จับมือกับพรรคภูมิใจไทยมีความกังวลจะให้พรรคประชาชนเปลี่ยนความคิดหรือไม่นายสิริพงษ์เผยว่าเราไม่ขอก้าวล่วงพรรคประชาชนแต่ทราบว่ามีความเห็นที่แตกต่างหลากหลายแต่เมื่อเป็นมติก็เป็นเรื่องของเขาที่ต้องดำเนินการแต่ตนคิดว่าความเห็นแตกต่างหลากหลายได้อย่างพรรคภูมิใจไทยก็มีความเห็นที่หลากหลายแต่เมื่อตัดสินใจเป็นมติพรรคเราก็เดินหน้าการทำงานของพรรคประชาชนและพรรคประชาชนต้องปรับกันอีกเยอะหรือไม่เพราะเมื่อวานก็เหมือนไปโหวตไม่ทันนายสิริพงษ์เผยว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้ต้องขออภัยเกิดจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนจริงๆวันพุธมีวาระกฎหมายพิเศษเดือนละครั้งเดิมทีมีการพูดคุยก่อนว่าจะขอเสียงจากพรรคภูมิใจไทยพอเรารู้ก็รีบกลับไปที่รัฐสภาเพื่อจะลงมติให้ทันเสียงขาดยี่สิบเสียงช้าไป ห้าถึงสิบ นาทีต้องขออภัยนอกจากนี้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคได้กำชับแล้วการประสานงานจะต้องรักษาองค์ประชุมและช่วยผลักดันกฎหมายต่างๆของพรรคประชาชนที่ไม่ได้มีความเห็นที่แตกต่างกันส่วนการที่สสพรรคเพื่อไทยก็มาพูดว่าไม่ได้คุยกันหรอใน เอ็ม โอ เอ นายสิริพงษ์ยืนยันว่าไม่ได้คุยกันแต่ต่อไปจะคุยไม่ต้องห่วงไม่ต้องแซะเราไม่ได้คุยเดิมทีที่ตกลงกันตนเข้าใจว่ากฎหมายฉบับเมื่อวานพรรคประชาชนคุยกับพรรคเพื่อไทยไม่ได้คุยกับพรรคภูมิใจไทย